มาพี่น้องเอ้ยบัดนี้ดึงอันโจมปลาแล้วบัดนี้ แม่น้องไอสิมาปิ้งปลา
ปิ้งปลาสลิดจ้ะ
อ๋อสวัสดีปะเนี่ย
สวัสดีจ้าแม่น้องไอ้ไอ้พ่อสวัสดี
อืมนี่ดอกปลาพี่น้องมาเบิ่งในเปียงปลาสลิดมีแต่ตัวใหญ่
ปิ้งปลาสลิดนำกันเด้อพี่น้อง
ตัวก็จากมาน้ำโมกินข้าวแซ่บเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวปลามันไฟกำลังตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งจ้ะ
ตำบักหุ่งนี่
ตำบักหุ่งกับปิ้งปลาสลิด
ปลาน่ะ อาหารสองอย่างมื้อนี้พี่น้อง
กินก่อนสิลงจับปลาน้ำกระบกอะ
นี่ว่ากาแฟ
มันแจ้งหางบ่พ่อใหญ่รุ่น
แกงแล้วมันคุ้มสักวันนี้จะก็มีอยู่เลย
เอาเฮ็ดจั่งใดล่ะจั่งสิซอยมันได้บัดนี้บักจกมากลติ
ยังวะเท่านี้ล่ะ
อื้อแจ้งหางอยู่
มันควันน้ำออกอยู่วะ
แจ้งหางอยู่พี่น้อง
คือว่ากาแฟในปิ้งปลาที่ยังกินแน่
ปิ้งแล้วเด้
ตอนนี้ล้างจากจากต้มอยู่
บักฮวง บักฮวงกับนั่นปิ้งปลาสลิดใหญ่นั่นล่ะ
อีกเจ้าโค้งน่ะปุ้ย
เอ้า
ถ้าเจอมันขึ้นตั้งมา
บ่ปุ๋ยตักน้ำมาก่อนเด้อพี่น้อง
โอ้ยกาแฟ
ให้ผู้ดูต่อมาเบิ่งแหน่เปียง
โอ้อันเป็นเรื่องที่หูเหินไหม
เป็นได
น้ำบกไปใส่
เอาให้กาแฟจ่องกันเด้อพี่น้องคือว่าแจ้งหางล่ะพ่อใหญ่รุ่น
ยังวะ
เนาะมันขึ้นไปแจ้งเศร้าแจ้งแล้วเป็นแนวใดแม่นแนวใดล่ะกาแฟ
เศร้าจะเป็นเหรอลูก
เออเศร้าเศร้ากาแฟ
ไปไปไปหาน้ำเนาะ
ไปไปหากินข้าวกินน้ำ
เอา
ฮะ
มาพี่น้อง มาซิม
จิ้มเลยอู้แต่แซ่บแท้เนี่ยหอมห่วยๆเสียดมือรวยๆ <laughs> อืม
บรรยากาศดีค่ะเย็นสวยๆไปรุ่นก็ง่ายไปน้ำลูกหาหนู
เอามือได้บ่เนี่ย
หาอย่างละเจ้า
เอาเลย
นะ
ตามสบาย
ซิมเนี่ยเด้อพี่น้อง
ด้านต้นกล้าทันที่เดินที่มันนี่เล็กหนูมันพ่อ
เอาป้าแซ่บ
นี่สิตำสองครกโอ้ครกเดียว
ของเดียวสองเทีย
สองเทื่อ
อืมอันนั้นก็บ่มีอ่อนนะพี่น้องข้างหลัง ทางทางนี้เป็นได
อันนี้เป็นปลา
ใกล้แล้วแม่นบ่
ใส่แล้ว
สุกแล้ว
ใกล้ออกใกล้ออกจากหีบแล้วแม่นบ่
ใส่ออกจากหีบแล้ว
สุกแล้ว
นั่น
สุกแล้วล่ะปลาสลิด
<laughs> ได้ได้จับไว้พร้อมพี่น้อง แนวขัดบ่เห็นจ้อย
เรามีน้ำกันข้างพี่น้อง
พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งก่อนสิว่าบ่มีทานทานห้องอยู่ได้แหม่สินนี่
หาก่อนเจ้า
อืมห้องอยู่
ห้องอยู่หั่น
ห้องภาษาอั่นอีสานอั่นภาษาไทยแปลว่ามันมีไฟอยู่
มันห้อง
อ่ามันนั่น
พวกแรกตามเผ็ด
ร้อนอยู่พี่น้องอือ
แม่นห้อง
พวกนี้สิบ่เผ็ด
ห้อง
เอ้า มีปลาเข็งอยู่แต่ว่ามัน
ไอ้บะเชง
ปลาเข็งนั่น
อ๋อยาบ่ปิ้งไปเชง คนกับปลาสลิด
แต่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้มันคือปลาเข็ง
ปลาสลิดนี่แหละเนื้อหวาน
แซ่บอยู่ครกที่สองเด้อพี่น้องบัดนี้ อ่ารอรอ
มันมีตู้สู้ไปหรอเต่า
ซิมบ่พี่น้อง
มันใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เสียมันเหรอตำหูมาคักมาเนี่ยเห็นนี่ไหม
เข้ม
เอา
แซ่บ
ห่วย
ซิมพี่น้องว่า
เข้มมือซิม
ซิม
เตี้ยว่ามันเข้มแซ่บคือที่โพดแต่สนุก
แซ่บ
แซ่บไปแซ่บมันคือว่าเนาะผู้อยังหนึ่งมักสีอ่อยๆผู้อยังหนึ่งอะธรรมดา เฮ้ยตู้กำลังกีปลา มาหอดเราเป็นคนจัดการเองเลยเตี้ย
บ่มันนั่นสุกแล้วล่ะแต่ยันบ่แหนนี่เด้
โอ้ ปลาสลิดข้าวเดียวตัวแม่นของไผบ่า
เด้ เด้พี่น้องมาเด้อ
อืม กินน้ำกัน พูด เสียงบุบบับบุบบับอยู่ไปเถอะ
ไปไป
สำนีละ
สุกแล้วสุกแล้วเนี่ยกำลังหวาน
แม่นอยู่
อืมเนี่ยกำลังหวาน
ตัวใหญ่ อู้หาตัวโลละพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่รุ่นนี่คักพะโล ตัวตัวใหญ่ๆ
ผู้ลางคนเพิ่นมักปลาสลิดเด้มันเนี่ยหวาน
แม่น
จ้ามากินข้าว
อืม
จำเขาให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นจักปลา
ทำจ้ะ
ตัวใหญ่ๆเนี่ยแม่มันกิน ให้ได้สวกให้มันได้กินข้าวเลยพาพี่พาน้องเก็บปลา ห้อมสิบกเอาละเดี๋ยวบ่หลายเหลืออีกอึดใจเดียวกับแม่นเลยได้เก็บปลาเลยล่ะบัดนี้
โอ้เล่นต้มพี่น้อง
ผู้โดน ฮึมือเหนียวโอ้มือเขาติดมือ
เกลือก็มี
แม่ยังแม่นลงไป
กินมันติดเหงือกกินเหงือกติดฟันกินทั้งมันติดทั้งเหงือกติดเหงือกติดเหงือก
เพียกเพียก
เกียกจ้ะเกียก
ติดเหงือกติดฟัน
แม่ยัง
กินมันติดเหงือก
อ๋อ มันว่ามันจมว่ามันจมอย่างแต่กินกินมันติดเหงือก
กินเปลือกกินมัน
โอ้
ทั้งมันที่ทั้งเปลือกทั้งเปลือกเอาไปไว้
โอ้ย
อืม
เบิ่งนี่
ทั้งเปลือกทั้งมัน
กินมันกินเปียกกินเปียกกินมันอยู่นั่นเจ้
กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน
อืม เฮ้โอ้
เฮ้ พามพาม
โอ้ยอ่อนซ้อนนะพี่น้อง
เอายังมา
ไข่ไข่ลาไข่เมอยไข่ลาจากตม
มันเสียหลากก็ตื้มเนี่ย
อืม
ทั้งเผือกทั้งมันนี่
อืมจะมากินเปียกกินมันอยู่กินอยู่ตำหูเปียกไฟของมากตัวนี้มีแต่แสบปากมึงดู โอ้ฝีมือมามามาลาก็มามากินเขามีตู้เดียว หัวเยอะเบาเลยตัว
ตรงค่ะ เฮ้ย
อืม พอดีมับ
ยกกัน
เอ้า ผู้เขียวดีๆดิ
อืม ฮะ ยังไม่ได้ตัว
มันว่าหน่อยอยากกินนมอ๋อ
จริงอ่ะ
ตัวแล้วตัวแล้วค่อยหน่อยสุกสมกินนมอิ่ม
อยากกินว่ามื้อยานเฮาใส่จุก
อยู่ ดาบเนี่ยออกตัวเอง ไม่อยากกินน้ำ
บายปลามันถึงห่อนอยู่
แม่น โจกบัดได้แต่ฮ้อน
หอน
มันไม่ เอ้า ผู้ใดสิมาหาอืมตามกัน
มันบ่ว่ามันอยากเขารู้ว่ากันนั่น
ปลาคนนี้คือบ่เห็นดีเห็นบวกนี่
สองกกเด่นกกหนึ่งเพชรกกหนึ่งกกเพชร
อืม
ตัวไผ่จวดเมื่อวานเนาะปูเนาะ
มันมีทีวีสิ
แม่น
มันมีจิ้มจิ้มสิคนนี้ มันอยู่ในขีดตม
มันหมุนต้มแล้ว
หมดสมบ่
คนนี้ตมแล้วนะ
สมอยู่บ่ต้องถามเลยงาน
เลือกก็คือ
จมครับ
เลิกคัก
แต่เป็นขี้สาดด้วยงาน
อืม
เฮ้ยสั่งว่าจักปีเก้าปีสิบปีแต่น้องมันจึงเกิด
เบิ่งโลดกับนั่นน้องอันบินนั่นล่ะ
แม่นอยู่
แม่นบ่
อีเลีย
รุ่นนั้นได้บอก
ที่สาพันหนึ่งนะ
ติดบ่แล้วกะละมังลงไปลอยติ
โอ้
กาแฟเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
กาแฟมาแม่
บ่
กินข้าวบ่เนี่ย
บ่หยอดถอด
โอ้ยใจคักเนาะ
มาย่ำเจ้าเลย
ขุดลงอยู่ส่วนส่วนอยู่เว้ย หนุ่มหูเหือน
แล้วขี่มากันนะพี่น้องเอ้ยมันเปียก
ฮะ
ไม่ยัง บ่เป็นหยังดอกบ้าปุ้ย
ไม่เกลียดให้เด้อจิหันหลัง
เออเปียกให้พี่น้องแล้วมันเปียก
บ่ถนัดทางนะมันแข้ง
บ่บ่ถนัด
มันกินเยอะเถอะเบยไปหาพี่น้องนำ พี่น้องบ่เห็นหน้า
อายกินคำไง
บอกแล้ว
แม่นบ่ล่ะ
จะเลือกต้นกาแฟเนาะหนูบ่บ่ทันถึงแบบนั่งเป่าคุยหนูเอง มาหล่ะมามา
คำพูงกินมาดอยเจ้าถิ่นเด้อ
แมวคือ
เอาเร็วเร็ว
เรียกปากแบบ
อืม
มันเลยกินหรอกจ้ะ
บอกให้แม่นมันไปกัดงาไม่บาดบาด
พอตำหูกินมาดอยเจ้าถิ่นเด้อ
ไปยัง
บ่เชื่อเทศสิ
ตลาดมาเชี่ยๆใส่ผู้อื่นต่อ
มาใส่ กินติน่ะเอามาใส่แล้วก็ใส่หมด
มันผิวดี
เป็นยาเด้อ
ยาแก้ยังมาลงไป
กินให้มันผิวงาม
เป็นยา เอามาใส่แล้วก็ใส่หมด
ลูกอยู่
มันก็น่ะ
แต่ยันแม่มันกินลง
มันตุ๋ยผิวดีแม่ตุ๋ยกิน
ยันมันเน่าเลยใส่หมด
เอากินมีตู่มาแรงทุกคนเขาจะออกไปเบิ่งดอก
อยู่ดีก็เกาบ่
เหลี่ยมยาบๆอยู่ติ
เสียผู้ดี
มันออกโดนมันบานก่อน
อย่าปลาสลิดแต่ว่า
หมู่บ้านเฮาจม ไผ่จวด
ใส่ตำบักหุ่งเนี่ยมันจังกินได้
ปลาขอใหญ่อะ
เนี่ย
มะเขือเทศ
แล้วมันมันเบื่อนะพี่ละ
ผู้ยันแต่ว่ามันสิขามมาพี่
นี่แบบครับสวัสดีครับ
นี่ละ
ยิ้มเหรอครับสวัสดีครับ
ไม่จะ
นั่งอีกจ้า
ปีนี้ฝนทางฝนดีเนาะ ทางส่วนตะวันออกเนาะ ทางส่วนตะวันตกฝนบ่ค่อยดีมันเนาะบ่ปี
พอดีแล้วมันค่อยทางพุ่นเนาะ
อืม
อุ้ยเอาเพียงไปยังไง
อืม
มันแจ้ง จานมันแจ้งเออเอาเออค้ำขึ้นเออ
เอา
อืม
เอาละอันว่าแข้งก็แข้งพูด
เออค่ะ
แต่บ่แม่ตู่มากินนอกบ้านทั้งที
จับตัวเบาปุ๋ย
มาแล้วอย่าเฝ้าต้องงัวเลยเด้อบัด
อยากมา
วางเจ้าสมบัติ
เนี่ยพ่อ พ่อพอดีแม่น้องไอ้ไปประชุมมาสวยบ่ปุ๋ย
อืม
เอาหัวกินน้ำบอกรัดแม่น้องไอ้แนมทาง ถึงตั้งแต่อสมใส่เสียยังเออเหือมันยังนอน
พอดีตัวเดียว บ่
หลักมันถือคนนี่ล่ะ
สามขั้นสี่ขั้นเลี้ยง
มาตรวจลูกน้ำ
ไปตัวลุงงาม
อืม
เอ้า
เอาอีกเดี๋ยวเอากิน
ไปตรวจมาได้อสมบ้านใดนี่
มาเงี้ยไม่อีกใช่ไง
นั่งรถ
เว้ยทางเขา
เอา
มันมันนี่บ้าน
ตรวจมันสนามมัน
บ้านใดมาบ้านเฮา
สนามคือเก่าล่ะ
ยามแลงมียุงอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เว้ย
หลายครับ
เบิ่งในเปียงไปไปหลังของน้ำ
ถามมาซื้อมาคือหายจะบุ
เอาปลาสลิดไปปล่อยเด้อพี่น้อง
เราจะมาเป็นห่วง
อืมเอาปลาสลิดไปปล่อยโอ่งเด้อบักละ
อืม
ให้มันกินแม่ง
กันลูกหลานย่านแต่ยุ่งกันลูกจากกันหลาน
อืม
ให้ล้างองค์ล้างอ่างเนี่ย
อืม เอาเรื่องงาน
อ้าวมันก็จมยุ่งหลายยุ่งหลาย
ได้ยินว่า
บ้านเพิ่นมีบ่ลูกน้ำ
นี่ก็จังหวะ
ตั้งแล้วเขาว่า
ได้ยินว่าอสมสิมาตรวจ เมื่อวานได้ปลาสลิดไปก็เลยไปปล่อยลงอ่างนะ เนี่ยมันเจ้ามาปลาตายเจ้า กินอิ่มแล้ว
อย่าสตรวจแต่ย่ำเอาตัวมาสิไป
อืม
แม่บ่แม่นแม่งของแงกินนั่นปลาสลิดเจ้า
ตรวจน้องอย่าควางสมือเด้อพี่น้อง
ไม่
ยุ่งยุ่งเฮียนนอกก็สิบ่ได้มี
ล้างทุกอาทิตย์ละพี่น้อง
ไม่ได้กัดลูกกัดหลาน
แม่นบ่
อย่างนี้บ่ต้องตรวจของเจ้าของซุมื้อ
อาทิตย์หนึ่งล้างเทื่อหนึ่ง
มีตัวของเจ้าของไปเบิ่งเฮียนอสมหลายกว่าหมู่เดียว
ก็เบิ่งอยู่ล่ะพี่น้อง
อืม
แต่ว่ามันดีเติบนั่นล่ะ
ยามนั้น
ก็อยากจะ
ยามนั้นยุ่งหลาย
อืม
ก็อยากจะไปเฮียนอื่นเลยบ่ได้บริสุทธิ์ของของบ่เตียว
ลายยังไม่อีกมัน
ยุ่งหลายอย่าจมให้เอาตัวมา
นั่นประตู
หนังหันละลูกบ่บังตู้แขนยาว
อืมนั่งรถกินรถปะล่ะ
เลย มักแซ่บ
ไปตีคิวใส่กันบ่ล่ะ บ้านอื่น
พอเฮียนอสม
บ้าน อืม
เอ้ยตี
อย่าใครหนากันด้วยเฮาติ
ขอร้องขอร้องคุณได้ตีคิวใส่กัน
เอาเลยในมีจัดการ
บู
เดี๋ยวเบิ่งป้าย
ตัวน้องแสนที่หมดเลย
เดี๋ยวเบิ่งป้ายปัดอสมสำลิดจิตตายาไปจริง
ไอ้แล้วพี่น้อง
อืม
ห่างตัวมือ ความโอ่งไว้พร้อม
ผู้ใหญ่บ้านประกาศพุ่นน่ะ
ห้องน้ำก็ไม่มีหอดอ่าง
เฮียนใดยักเมีย
ห่วย
อาบอยู่สา
บ่ไป
ยันยันยุ่ง
บ่ซั่นก็ไปขอหมู่อาบ
ยันมีลูกน้ำมีลูกน้ำ
ที่แล้วมาเฮียนยาจิตที่แล้ว สิมีได้จังได๋เจ้าของบ่เปิดไฟจักเที่ย
บ่ยันเตียงพร้อม
อืม
บ่เคยอยู่พร้อมพี่น้องไปเฮ็ดคลิปพี่น้อง น้ำในห้องน้ำบ่มี
ว่า
แต่หวังว่าสิมีลูกน้ำติ
เรื่องขึ้น
อืม
เรื่องขึ้นไปเลยพี่น้อง
ไปตรวจแล้วบ่ถูกห้องน้ำมาพร้อม
คนมาอยู่เฮียนเดี๋ยวเสีย
นี่เนี่ยติ
อืม
กาแฟมาเด้อ
ความทางไว้เลยว่าติ
มู่ไปอสมอที่เก่านิ่มเพียงอสมอตัว
ลองฟังกันนะ
แม่นอยู่
พอยังรุ่น
หืม
เอาไผสิร้องเพลงอสม
พระอาจารย์จัน
เอาก็สิว่าสมอทนแล้ว
ให้ลองครับ
อืม
เอาให้ประตูเบ้า
อันพระอาจารย์จันเพ็ญโทรมาว่าบ่ได้ไปไส้ดอกพะนะ
โอ
โอ้
เตี้ย
ถามไปหาข้าวหาเหล้าอยู่มื้อนั้น
อยู่วัดน่ะฟัง
อืม
อืม
เอาโทรมาอยู่ติ
อันอัน เพิ่นโทรมา
ปัจจุบันนั้น น้องเดินถึงที่บ้านไหนก่อน
มันคล่อง
บ้าน
น้องข้องน้องพิมพ์น้องข้อง
น้อง น้องฟ้อง มันมีน้องสิมด้วยทางคุณ
บ่
ไม่เอิ้นเป็นกินข้าวได้บาปเด้อ
แต่น้องสิมน้องฟ้องอยู่ทางพี่ บ่ดีมาเด้อโลกคออยู่ว่าบ่ได้เด้อ
มันเป็นเบาหวาน
สิวางได้ล่ะอ้อ
มันเป็นเบาหวานเพิ่นเลยบ่
มันเด้อพ่ออีด
มาหา
เอา บ่อยู่ว่ามาเด้อ
พอบ่ได้
เอิ้นหลวงพ่อบ่ได้
แต่ยามเพิ่นสันแล้ว
อื่นไหนจะเนียนเตีย
สิเว้าหาเกลือเพิ่นก็หมดแล้วว่าติ <laughs>
กันซอยจุ
อย่าพระอาจารย์
บ่หวานตอนเลยกันซอยจุนั่นพ่อดันได้อยู่ดีว่า เที่ยงก็บ่เป็นหยังดอกว่า
เป็นนักเป็นบอกมันอย่างเกียร์หมดตัวนี้
อืม
โอ้ยเรียนไปสั่นแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวมีของคุณมาตัวอุ่นเนาะ
เนาะ
อืม
ครับไป
น่ากินเปียกกันน่ะ
โอ้ ผมบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้อง
กินมันติด
เอานี่
เอาสองหัวนี่ละพอแล้ว
เปลือกกินเหงือกติดฟัน
แม่ แม่เว้าได้เลยได้แม่แม่พานเลย แต่ยืนเว้าเลี้ยงคนอยู่
หาตัวนะก็ก้อนหมู่
พูด
อืม
กินมันติดเหงือกไหม
ผมลืมตอน
กินมันติดเหงือกกินเปลือกติด
อิหยังก็กล้วย
กินเปลือกติด
กล้วย ตานีปลายหวีเหี่ยวแหม
นะ
อืม
เลย
อืม
ก็ยังไม่รู้เปลือก
ว่ามื้อไหนติ มันได้พอสองลบมันสิป่องดง
โอ้แซ่บพี่น้องมาเด้อ อยู่ไร่อยู่นาธรรมชาติ
เมตูเมตูคือถอนหมู่ว่าบ่คันมีโอกาสข่อยเอิ้นข่อยนี่เด้อพุ่นน่ะ
มาบ่ได้ย่านรถพี่น้องมันมันทางอัน
ไกลโพด
ลาดยาง ที่เล่นเพิ่นเนาะเพิ่นยังรุ่น
อืม
แต่เบิ่งคลิป
ถ้าสองเล่นก็ยังบ่กล้าอยู่
เบิ่งเพียงเบิ่งในคลิปเจ้าสุข่อยเอิ้นเจ้าอยู่
ที่เล่น
ถึงเอิ้นถึงบ่พื้นติ
อืม ดีใจบ่มีตัวมานำหมู่มื้อนี้
ดีใจเนาะ
อืม
แนมแม่น้องไอ้ตั้งแต่เช้าๆว่ามื้อนี้แม่น้องไอ้ไปประชุม
เอฟซีอยู่เกษตรเหมือนนั้นว่าโทรมาว่าโอ้ มัน สงกรานต์เปิดอยากมาพยายามอยู่พุ่นน่ะ
มันระบาดอีกเด้โควิดระบาดอีกเด้
ปลาเบิ่นเพิ่นหลายอยู่ แม่นปลาเบิ่นเพิ่นก็หลายอยู่นี่
อยู่เดี๋ยวนี้
อยู่เกษตรบ่อนเฮาไปนี่บ่ปุ้ย แถววัดกู้กระสิงนี่ล่ะ
ใกล้ๆกันนี่บ่
รอบรอบนี้ยังหนักเด้เพิ่นว่า
แม่น
ถ้าบ้านพ่ออีทนี่เจ้
แม่นใกล้ๆบ้านเขาอยู่นี่
เราไปบ้านพระอินทร์เราก็บ่ได้เข้าบ้านเนาะ
อืม
สายพันธุ์อังกฤษว่าซั่น
โอ้
เอาเข้าอยู่เด้อ
อ๋อลาวคนซื่อเนาะ ตัวเพิ่นบ่ได้หรอก อืม
ว่าตีคิวใช้กันก่อน
เป็นหลักหยังบ่ได้ดอกเจ้า อืม
มันคือเนาะ
อืม ผู้หนึ่งว่าเขาผู้หนึ่งว่าอะไรเขาอืม
เดี๋ยวเขาสิออกเจ้า
อืม
อิหยัง
กระทางแล้วเขาบ่ได้ลงรถ
หน้าที่ขับรถอย่างเดียวที่
อืมแซ่บกว่าพี่น้องตำบักหุ่งกันเลย
ถ้าไม่ไงออกมา ไม่ไงทางใหม่ทางเก่าเจ้าจักสูงสุดภาพกูไปอ้าว
คือวางซะเนาะที่ เอาแล้วขอบคุณเด้อแฟนคลับสุหมองสุบัติแล้วครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ก็เด้อพี่น้องเดี๋ยวจังน้อยก็กิน
หันหน้าไปหาพี่น้อง
จับปลาครับ
ข้าวแล้วสิพาพี่พาน้องจับปลาครับฝากไว้ซ้ำนี้แหละครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้าอัยู่ดีไม่แห้งเด้อพี่น้องเอ้ย
คร บ